คำถามแรกลองสรุปปัญหาในการเทรดของคุณสั้นๆสักหนึ่งประโยคเลยครับวินัยและอารมณ์ก็เป็นปัญหากันเยอะครับแล้วมันก็จะต่อเนื่องไปในหัวข้อที่บอกได้กำไรแล้วเหลิงตอนแรกก็มีวินัยแล้วก็เทรดแล้วก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นครับก็เหลิงนะฮะพอเหลิงปุ๊บวินัยก็เริ่มหย่อนก็เริ่มขาดทุนเริ่มผิดทางและสิ่งที่ตามมาก็คืออารมณ์ฮะแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าควบคุมวินัยได้อารมณ์ก็จะไม่มีแล้วควบคุมยังไงอ่ะมันควบคุมยากอยู่นะครับวินัยก็เป็นเรื่องที่ต้องควบคุมทุกรอบที่คุณจะเข้าไปเทรดนั่นแหละอารมณ์ก็เช่นเดียวกันควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์นะมองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้นกำไรแล้วไม่ปิดครับคุณธนาผมก็คิดว่าน่าจะเกิดจากวินัยด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็อารมณ์แล้วก็ความเหลิงเช่นเดียวกันเนาะถ้าคุณรู้วิธีการความเสี่ยงปกป้องกำไรไว้อย่างน้อยมันก็ยังกำไรแหละแค่กำไรน้อยหน่อยถูกไหมดีกว่ากลับไปขาดทุนเนาะผิดทางก็เสียหลักทนฟ้าไม่ได้โอเคทนฟ้าไม่ได้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้เป้าหมายอาจจะอ่านกราฟไม่ชัดเจนหรือว่าไม่รู้ว่าเป้าหมายจริงๆของมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ความมั่นใจอาจจะยังไม่สูงพอที่จะคิดว่ามันจะต้องวิ่งไปตามเทคนิคที่เราคาดการณ์ถ้าทนฟ้าไม่ได้ควรจะต้องเติมความรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านการหาเป้าหมายเหมือนกับที่ผมเทรดมารอปิดกำไรหลักหมื่นเหรียญนะครับมันเกิดขึ้นจากการรู้ว่าเป้ามันอยู่ตรงไหนเข้าตรงไหนเข้าในจุดที่เสี่ยงน้อยที่สุดหรือจุดที่ได้เปรียบมากที่สุดแล้วก็รู้เป้าหมายในการที่มันจะวิ่งไปนั่นแหละคาดการเป้าหมายได้ที่จะวิ่งไปถึงมีตัว confirm บางสิ่งบางอย่างที่จะบอกคุณได้ว่าโอเคมันจะไปตามทิศทางนี้นะครับมาสู่ข้อที่2กันครับแล้วอะไรฮะคือสิ่งที่จะทำให้การเทรดของคุณดีขึ้นครับแตกต่างจากเดิมไปเลยเปลี่ยนไปเลยครับความรู้ครับหนึ่งแล้วฮะคุณกุ๊ก ขอเรียนเพิ่มเติมคุณธนาความรู้กับการไม่ overtrade นะคุณหาตอบคำถามคุณปัทมาพรก่อนทำยังไงถึงจะกล้าออกล็อตใหญ่ขึ้นเหมือนใจไม่ขยายกลัวเสียเยอะแล้วไม่กลัวได้เยอะบ้างหรอถ้าให้ผมตอบคือสิ่งที่ขาดคือเรื่องของความรู้แหละครับถ้าคุณรู้ความรู้นะครับคุณจะรู้จุดเข้าที่ดีและคุณจะเข้าได้ล็อตใหญ่มากขึ้นเพราะว่าจุด stop loss คุณสั้นและคุณก็รู้ด้วยว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหนอย่างน้อยความคุ้มค่า risk ต่อ reward เท่าไหร่ไปลงคลาสครับเชื่อผมเถอะมีประโยชน์แน่นอนนะฮะเราเองก็รู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรและเราเองก็รู้ใช่ไหมครับว่าอะไรที่มันจะทำให้การเทรดของเราดีขึ้นเนาะข้อ3และข้อสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองสรุปกันหน่อยนะฮะความฝันของคุณในชีวิตนี้คืออะไรฮะความฝันของผมคือมีเงินเหลือใช้สบายไปตลอดชีวิตฮะนี่คือความฝันตอนนี้เงินเหลือใช้แล้วนะฮะแต่สบายไปตลอดชีวิตไหมนี่เดี๋ยวต้องอาจจะต้องหาเพิ่มอีกมีเวลาแล้วมีตังค์ใช้แบบไม่ต้องคิดเยอะคุณกุ๊กไม่ต้องคิดเยอะคือแบบเฮ้ยอันนั้นชอบซื้ออันนั้นใช่ซื้อไอ้อันนั้นอยากกินกินอันนั้นอยากไปไปแบบนี้ใช่ไหมคุณธนาบอกหาเงินได้มากขึ้นและมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยพึ่งพาตัวเองได้ อิสรภาพทางการเงินครับคุณธนบดีโอเคครับอยากใช้เงินนั่นแหละคนเราเกิดมาเพื่ออยากใช้เงินนะก็หาเงินครับถ้าเงินมันหายากทำให้มันหาง่ายซะแล้ววิธีที่เราทำกันอยู่ก็หาง่ายไหมง่ายกว่าชาวบ้านเขาเยอะแล้วนะเร็วกว่าชาวบ้านเขาเยอะด้วยนะแต่ทุกอย่างมี2ด้านนะครับควบคุมตัวเองให้ดีนะฮะเติมสิ่งที่ยังขาดความรู้ที่คุณยังไม่มียังขาดอยู่ตรงไหนไปเติมฮะเพื่อทำให้คุณหาเงินได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นในจุดที่เรายืนอยู่ก็ถือว่าเราได้รู้โอกาสมากกว่าคนที่ยังไม่รู้เนาะพอเรารู้โอกาสนี้เราก็หาได้มากกว่าเขาเร็วกว่าคนที่ยังไม่รู้ด้วยนะครับสามารถดูแลคนที่เรารักได้ครับ อันนั้นสำคัญอันนั้นแน่นอนครับเพราะบางอย่างบางทีเราทำให้ตัวเราเองแล้วสุดท้ายถ้ามันไม่ได้แชร์หรือแบ่งปันกับใครมันก็ไม่มีความสุขอยู่ดีนั่นแหละมันก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครจะไปสนุกกับใครจะไปมีความสุขกับใครใช่ป่ะจะไปมีชีวิตที่ดีกับใครนะฮะและความฝันทั้งหมดของคุณเนี้ยถ้าย้อนกลับไปในที่ข้อ2ว่าอะไรที่คุณขาดอยู่คุณก็ไปเติมสิ่งนั้นครับถ้าคุณเติมสิ่งนั้นแล้วสิ่งที่คุณฝันอยู่มันก็จะเป็นจริงขึ้นถ้าคุณเติมอินพุตที่ดีการเทรดของคุณก็จะดีขึ้นผลลัพธ์ของคุณก็จะดีขึ้นและสิ่งที่คุณกำลังนั่งทำกันอยู่ทุกวันนี้นั่งเทรดกันอยู่ทุกวันนี้คุณก็ทำเพื่อตอบโจทย์ความฝันของคุณนี้ใช่ป่ะล่ะถ้ามันใช่ก็จัดการตัวเองครับไปเติมสิ่งที่ตัวเองขาดซะเชื่อเถอะว่าเมื่อเราไม่มีอารมณ์ลบไม่มีความคิดลบไม่มีความเชื่อที่จำกัดเราสามารถจะเป็นอะไรก็ได้ครับเราสามารถที่จะสร้างการเทรดของเราแบบไหนก็ได้เราสามารถที่จะทำกำไรเท่าไหร่ก็ได้ถ้าคุณปลดล็อกตัวเองได้ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดออกไปดูคำตอบข้อ3ของตัวเองครับว่ามันสำคัญกับคุณมากพอหรือเปล่าถ้ามันสำคัญกับคุณมากพอเติมข้อ2ให้ตัวเองครับ